สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับ TOYOTA VIGO นะฮะ สองจุดเจ็ด วี วี ที ไอ เบนซินนะครับ สี่ ประตู ตัวเตี้ยนะครับ ไม่ใช่ตัวสูง สี่ ประตูนะฮะ เครื่องเบนซิน เครื่องเบนซินต้องกลับมาแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวจะมาเล่าประวัติของเครื่องเบนซินให้ดูว่าเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว คันรถคันนี้เป็นปี สองพันสิบ นะฮะ ซึ่ง Toyota สร้างขึ้นมาเพื่อเพื่อ ให้เครื่องเบนซินไปติดแก๊สได้ เพราะว่าน้ำมันเมื่อปี สองพันสิบ อะแพงมาก ลิตรละ สี่สิบห้า บาท ถ้าใครยังจำความได้นะฮะ ตอนนี้ก็เริ่มแล้ว ตอนนี้ สี่สิบ ละนะฮะ ตัวนี้ตอนนี้ก็ สี่สิบ บาทแล้ว เบนซินต้องกลับมาฮะ เพราะว่าคนก็จะไล่กันไปไปติดแก๊สเพื่อจะประหยัดนะฮะ เพื่อจะประหยัดน้ำมัน เพราะว่าโตโยต้าสร้างขึ้นมา เครื่องเบนซินกระบะเนี่ยเพื่อจะให้เอาไปติดแก๊ส เพราะว่าติดแก๊สก็จะโลจะตกประมาณ สอง บาท นะฮะ บาท ห้าสิบ สอง บาทนะฮะ แล้วแต่ว่าจะ แอล พี จี หรือ เอ็น จี วี อ่า วีโก้คันนี้ เป็นเครื่องเบนซิน สองจุดเจ็ด นะฮะ ปี สองพันสิบ นะครับ เกียร์ธรรมดา สี่ ประตูตัวเตี้ย จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ เราขายแค่ สองแสนเก้าพัน บาท นะฮะ ลูกค้าก็จะผ่อนสี่ไอ้หกปีก็จะประมาณ สี่พัน กว่าบาท สี่พัน นิดๆ สี่พัน สี่พันสี่ร้อย บาทนะครับ สี่พันสี่ร้อย บาทก็จะได้ TOYOTA VIGO รถตลาดมากๆ สี่ ประตูนะฮะ ล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับ ล้อก็จะเป็นล้อขอบ สิบแปด นะครับ เครื่องเบนซิน สองจุดเจ็ด นะครับ เครื่องเบนซิน สองจุดเจ็ด เครื่องเงียบๆ เดี๋ยวไปดูภายในกัน นะฮะ ล้อ ขอบ สิบแปด สวยๆ แม็กไลเนอร์มีหมดนะครับ สี่ ประตูนะครับ นั่งสบายๆ ขนของได้ ข้าวสาร แปดสิบ กระสอบเล็กนะฮะ สบายๆ ภายในสะอาดมากนะครับ ภายในก็น้องๆป้ายแดงเลย เพราะเรารื้อฟอกหมด ฟอกหมดไรฝุ่นไม่มีฮะ คุณบอกได้เลยว่าใครแพ้ภูมิแพ้อะไรเงี้ย เข้ามานั่งนี่สดชื่น สดชื่นนะฮะ สดชื่นแน่นอน พระหลังคงพระหลังคาเรารื้อฟอกหมด ไม่มีฝุ่นในนี้ ในในนี้ในลงในหลืบนี่จะมีฝุ่นไม่มีเลย เพราะเรารื้อหมด แผงประตูแผงประตูนี่เราล้างทำความสะอาดหมด สะอาดเหมือนคุณได้รถป้ายแดงเลย แต่ในราคาที่ สี่พัน กว่าบาท ผ่อนสบายๆ สี่พัน บิ๊กไบค์ยังแพงกว่าเลยนะฮะ โมต้าไซยังแพงกว่าเลย ภายในนี่สะอาดหมดฝุ่นไม่มีนะฮะ บอกได้เลย กระจกไฟฟ้านะครับกำมะหยี่นี่ฉีดหมดครับ ไม่มีฝุ่นตกค้างแน่นอน นะครับ ไม่มีฝุ่นตกค้างแน่นอน จะให้ดีลูกค้าไปเปลี่ยนกรองแอร์อีกหน่อย ไม่รู้ว่าคันนี้เขาเปลี่ยนมาหรือยังนะฮะ แต่ถ้าให้ดีนับมือใหม่เลย เปลี่ยนกรองแอร์ใหม่เลย กรองแอร์นี่สำคัญนะฮะ มันจะกรองแบบ อนุมูลอิสระหรือแบบไรฝุ่นที่กระจายอยู่กับกองในอากาศนะฮะ เข้าไปอยู่ในดักดักดักไว้ในกรองอากาศหมดเลย นะฮะ ไมล์แสนเจ็ดนะครับ คันนี้น่าจะแสนเจ็ดจริง เพราะว่าพวงมาลัยนี่ เดิมๆ พวงมาลัยเดิมๆนะฮะ แอร์เย็นเจี๊ยบ วีโก้นี่สะใจนะ ถึงว่าครองตลาดนะ วีโก้กับ Honda เนี่ยนะ วีโก้ Honda นี่ครองตลาดอันดับหนึ่ง เพราะว่า เรือมาเกียร์ธรรมดานะครับ ตัวนี้ไม่มี AILBAG นะครับ เป็นตัวธรรมดานะครับ ครองตลาดเพราะว่าแอร์เย็นทนทาน ทนทานไม่จุกจิก ทานไม่จุกจิกแอร์เย็นเจี๊ยบเพจเดิมนะครับมอกเดิมนะครับซุ้มเดิมนะฮะฝาโปร่งเดิม ฝาโปร่งเก่าเดิมนะฮะเครื่องนิ่งกริบ เครื่องนี้จะนิ่งกริบเลยรถปี สองพันสิบ นะฮะคานหน้าตัวเลขคมกริบนะครับคมกริบนะฮะคมกว่านี้ก็มีโกนละ นะครับ น็อตไม่ขยับ น็อตไม่ขยับอย่าไปซีเรียสมากครับผ่อน สี่พัน โตโยต้าด้วยเครื่องแห้งนะฮะเรารับประกันสินค้าสามสิบวันเครื่องกับเกียร์ เครื่องเกียร์เรารับประกันให้สามสิบวัน สามสิบวันทำการออกรถไปนี่นับเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเกินห้าวันก็หรูแล้วผมว่าเกินห้าวันก็ไม่เป็นไรก็ไม่มีปัญหาแล้ว นะฮะเรารับประกันให้สามสิบวัน รับประกันให้สามสิบวัน สี่ประตู สองแสนเก้าพัน บาท สดลดได้นิดหน่อยเพราะว่าเราไม่แพง ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้เลย ถ้าหารถนี่ ผมนี่หนึ่งในตอง ตองคิงตองสามตองสี่ ไม่ต้องพูดเยอะพูดมากไม่ได้เดี๋ยวเขาหมั่นไส้กัน เราก็ขายไม่แพงนะฮะหลักสี่ นะฮะผ่อนในหลักสี่ สี่พันสาม สี่พันสี่ แล้วแต่เครดิตนะฮะลูกค้าเครดิตดีก็ดอกเบี้ยถูกเครดิตไม่ดีก็ดอกเบี้ยแพงก็จะดิกจะกระดิกจะกระดิกอยู่ประมาณหลักร้อยฮะร้อยสองร้อยสามร้อยประมาณเนี้ยดอกเบี้ยนะครับเพราะว่ามันสองแสนกว่าบาท สองแสนเก้าพัน บาทสวยนะครับสีเดิมนะครับไม่ได้กลับสีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ระวังมิจฉาชีพด้วยถ้ามิจฉาชีพราคาถูกกว่านี้แสนห้าแสนหกมิจฉาชีพนะครับของเราต้อง